เอาจำเด้จำนั่น
คู่นี้มีเดิมพันไปกับ สี่พัน บาทนะครับชำนาญศึก ว.ทวีชัยพรมงคลพิทักษ์เมืองแคน หลังจากจบคู่นี้จะเป็นสุขสันต์น้อยสอสุขสันต์พบม้าเหล็กเกียรติบุรีรัมย์
ม้าเหล็ก
สุดเขตลูกแม่เจี๊ยบจะพบกับสิงห์หนุ่มสิทธิ์หมอสัน
มวยทั้งคู่กำลังไล่ลำระลึกถึงครูบาอาจารย์ที่สั่งสอน มวยคู่นี้ชกกันระหว่าง ชำนาญศึก ว.ทวีชัยกับพรมงคลพิทักษ์เมืองแคน มวยคู่นี้เดิมพันค่าละ สองพัน บาทไปกับ สี่พัน นะครับ
อย่างเน้นก่อน
ที่เดินรอบกลางเวทีก็คือชำนาญศึก ว.ทวีชัย และระลึกถึงครูบาอาจารย์ที่ สั่งสอนมา
เขาสิปวดแขนก่อนไหม
ครับขอเสียงตบมือเริ่มเป็นอาจารย์ของฝ่ายแดงนะครับ กำลังไล่ลำกลางเวที
เอ๊ะ
ขายมัดเน้นๆเด้อ
เขาถ่ายบริษัทเดินใน
มวยคู่นี้ได้รับเกียรติจากพ่อตี
เออมันเป็นจังซี่นะตอนเบิ่งมันยังบ่ชัด
ราชจันทร์บ้านเป้านะครับหรือว่าเสียตี ตระกูลต้ม
ครับมวยคู่นี้เสียตีบ้านเป้านะครับจะเป็นผู้มอบพวงมาลัยให้เป็นเกียรติให้กับนักมวยทั้งคู่ครับ
อนาคตโปรโมเตอร์ใหญ่นะครับเสียตีบ้านเป้า
มวยคู่นี้ชกห้ายกครับ
ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบอลติดต่อได้ครับพ่อตีให้การสนับสนุน
โอ้ย
สิบสามหมู่บ้านนี่ไม่มีใครรู้จัก ไม่รู้ว่ามาจากไหนนั่นคือเสียตีราชจันทร์ เดินทางมาไกลครับเพิ่งลงเครื่องมานะครับ ขอเสียงตบมือด้วยครับ ขอบคุณครับ
ในหัวโอ กูตีแห้งๆกันนะนี่
ครับมวยคู่ที่หนึ่งชกห้ายกมวยชำนาญศึก ว.ทวีชัยกับพลมงคลสิทธิพิทักษ์เมืองแคนเดิมพันครั้งละ สองพัน บาทไปกับ สี่พัน
ครับท่านไม่ต้องสนใจนักพากย์ครับเพราะว่านักพากย์มือใหม่หัดดูแต่มวย
หลังจากคู่นี้จะเป็นสุขสันต์น้อยสอสุขสันต์กับม้าเหล็กเกียรติบุรีรัมย์ ฝ่ายสุขสันต์น้อยครับให้รวมรวมมาด้วยนะครับรวมรวมเดิมพันมา ห้าพันห้าร้อย บาทฝ่ายม้าเหล็กมีมาแล้วครับ
ยกที่หนึ่ง ดูแต่ตาครับหูไม่ต้องฟังเท่าไหร่ ชำนาญศึก กางเกงสีดำ พอทุกคนกางเกงสีน้ำเงิน ชำนาญศึก เตะซ้ายเข้าไป พอทุกคนขยับเข้าหาพอทุกคนขยับเข้าหา พอทุกคนเสียเปรียบรูปร่างนะครับ พอทุกคนกาดซ้าย พอทุกคนเตะซ้าย ชำนาญศึกพอทุกคนถีบซ้ายชำนาญศึกเตะซ้าย พอทุกคนเดินเข้าหา พอทุกคนพอคน ถีบซ้ายเข้าไป เตะซ้าย ทำการสั่งชกบนเวที ชำนาญศึกเตะวืดไป พอทุกคนเตะซ้ายชำนาญศึกแทงเข้าขวา ชำนาญศึกขยับเข้าหา พอทุกคนถีบซ้าย พอทุกคนขยับเข้าหา ชำนาญศึกถีบซ้าย ชำนาญศึกพอทุกคนเตะขวา ชำนาญศึกเตะซ้าย
เขาได้ไกล
พอคนขยับเข้าหา พอคนตีขวา ชนะศึกว่าไงพอคน เตะซ้าย ชนะศึกลูกหาชนะศึก ตีซ้าย
ไกลเขาเลย จีบไก่บงคอมาเลย
ชนะศึกว่าไงชนะศึกพอคนขยับเข้าหาพอคนขยับเข้าหา หมดยกที่หนึ่ง
ทิมเมื่อกี้ตรงกี้เนาะ แม่เมื่อไหร่ติดบงคอ อุ้ยมันไม่เปลวตัวกูเมื่อกี้กูถ่ายแต่เวที ใน
อาจจะของคุมเครื่องครับมาดูไม้ให้หน่อยครับไม้สายสีน้ำเงินครับ
ใน อุ้ยหนามึงหวานเลยไหมแอมอียินว่ะ
ไม้มีปัญหานะครับไม้
เต็มเต็มมือตีติดค้างว่ะ เว้ยหนอ
คนคุมเครื่องครับมาดูไม้ให้หน่อย
ยาหัวลงใน
ไม้ถ้ามีปัญหานะครับ
ในหัวคืน
มวยคู่นี้ เล่นกันได้เสียห้ายกนะครับ อนาคตมวยเงินแสนกันทั้งคู่ยังไม่ถึงล้านนะครับ ไม่รู้ใครจะไปถึงดวงดาวใครจะไปไม่ถึง วันนี้ท่านผู้ชมไม่ต่ำกว่าแสนคนนะครับท่านผู้ชมขอขอบพระคุณมากครับ
ไปก็แบงกับเออกัน อ๋อแกมูมึงว่ะ
ที่ให้การ
เหี่ย
สนับสนุน
บักเทน
ศึกครั้งนี้
อย่าเรียกนะอย่าเรียกมันอย่าเอิญอย่าเอิญอย่าเอิญ
ต่อไปเป็นยก
อย่าเอิญอย่าอย่า
ที่สอง พี่เลี้ยงลงเวที
อย่าเอิญ
พอบางคนเป็นฝ่ายเข้าหา ชนะศึกว่าไงพอบางคนขยับเข้าหา พอบางคนบางคนถีบขวา ชนะศึกว่าไง
ไปแม่ ล้ำลีลากันแล้ว ไปแม่กาย
ชนะศึกถีบซ้าย พอบางคนเตะซ้ายพอบางคนเตะซ้าย พอบางคนถีบขวา ชนะศึกต่อยซ้าย พอบางคนถีบขวา
ค้างอีก
ต่างคู่แรกไปกันกลางเวที
อีกค้างอีกเด้อ
ต่อยซ้าย พอบางคนพอคนแทงเข่าซ้าย ชนะศึกแทงเข่าขวา ชนะศึกแทงเข่าซ้าย พอคนแทงเข่าขวาแทงเข่าซ้ายแทงเข่าขวา พูดไปถึงว่ากลางเวที ขอมงคลว่าไงขอขยับเข้าหา จากนั้นจากนั้นต่อยขวา หน้าไหล ขอมงคลเดินเข้าหาขอมงคลเตะซ้าย ทั้งคู่แรกเตะครับ ชนะศึกไว้ชนะศึกต่อยชนะศึก ขวาศึกเตะขวาขอคนเตะซ้าย คู่แรกเตะกลางเวที ชนะศึกถีบขวา แล้วการสั่งชก เรามีรางวัลดูเดือดให้นะครับชกกันตีเลยนะครับ
โอ้ยแล้วว่าเอาไป
ชนะศึกเป็นฝ่ายศึกขวาขวาหนึ่งเตะมืดไว้ ขอบางคนว่าไง ขอบางคน
ไปแม่
ขยับขาลอกขอคน ขวา ขวาศึกเตะซ้าย ขอบางคน ขวาศึกเตะขวา
ไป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  เอ๊ะกันก็
ทั้งคู่แรกเตะกลางเวที ทำการสั่งชก ต่อยซ้าย ขวา
กา ซับจอกเลยซับจอกเลยหัว
ขอบางคนเตะซ้าย ขอบคนเตะซ้าย โอ้โหหน้าหงายเลยครับวันนี้หมด
มึงช่วยกูได้บอ มึงเข้าใจไหมว่ากูปวดแขน มึงเข้าใจไหม
คู่ต่อไปนะครับสุขสันต์น้อยสอสุขสันต์ให้เตรียมตัวพร้อมนะครับกับม้าเหล็กเกียรติบุรีรัมย์
นายหัวออก
ฝ่ายม้าเหล็กมีเดิมพันมาห้าพันห้าร้อยบาทฝ่ายสุขสันต์น้อยมีไม้ไม้กับเกียรติมาลงลงให้ด้วยครับ
นาย หัวออก หน้าบาดนะมึงอ่ะ เขาแทงเขาแหงจ้ะ แต่เลย <laughs> มึงไม่ต้องมึงไม่ต้อง
จบจาก สุขสันต์น้อยจะเป็นคู่ของ
โตยังไงเขาเสดีมึงไม่ต้อง
สุดเขตลูกแม่เจี๊ยบกับสิงห์หนุ่ม สิทธิ์หมอสัน
เพียมเขากรีดอีกบอ
แล้วก็จะเป็นกั๊กหกห้าพอเทพปกครองทรัพย์กับหยกเพชรสอสมใจจะตัวพร้อมนะครับนักมวยที่ผมประกาศชื่อ
เขากรีดอีกบอ เสียงเขามีแล้ว เสียงมาแล้วกรีดอีกไหม เพียมตัวเห็นเสือสีขาวๆทั้งคุณบอ
สุขสันต์น้อยสอสุขสันต์ม้าเหล็กเกียรติบุรีรัมย์
อีเพียม เห็นเสือสีขาวๆทั้งคุณบอนั่นน่ะอยู่ผู้ซ้ายมองหันเสือสีขาวอ่ะ
สุดเขตลูกแม่เจี๊ยบสิงห์หนุ่ม
มองหันมือห้อง
สิทธิ์หมอสัน กั๊กหกห้าพอเทพของทรัพย์กับหยกเพชรสอสมใจนะครับจะไว้พร้อมด้วย
ไม่ต้องไปบอกมันไม่ต้องไปบอกมันมันจำหลายคน
ต่อไปเป็นยกที่สาม ที่ยังลงเวที ทำไปต้องออมแล้วครับเรามี รางวัลโดดเด่นมอบให้นะครับ พี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงมุมแดงลงครับขอความกรุณาด้วยนะครับ
หลวงพ่อ
กรรมการสั่งมือชก
ตาแปง
ดันขึ้น
เอ้ย
ขอเป็นคนเตะซ้ายทักทาย
ได้
ขวา ขวาเป็นคนผมขยับขยับล็อก ขวา ขวาเป็นคน ขวาขยับล็อก ขวาเป็นคนขยับล็อกขวาขยับล็อก เตะขวา เตะซ้าย เอาเตะขวา ขวาเป็นคนขวาเป็นคนขวาเป็นคน เตะซ้ายเข้ามา ขวาคนเตะซ้ายมา ขวาคนเตะซ้าย ขวา ขวาคน เปิดเข้าหาขวาคนขวาไง ขวาคน ซ้ายเอาเตะขวา คู่แรกเตะ จะได้เสร็จ ขวาคนว่าไง
เอาเลยไก
แล้วก็ให้ ศึกว่าไง ชนะศึก ชำนาญศึก
ครับคู่ต่อไปสุขสันต์น้อยสอสุขสันต์กับม้าเหล็กเกียรติบุรีรัมย์ฝ่ายม้าเหล็กมีมาแล้ว ห้าพันห้าร้อย บาทฝ่ายสุขสันต์น้อยครับมีไหมครับรวบรวมน้ำมันเลยครับ
แม่ม หนวกหูนิดนึง
จบจากคู่สุขสันต์น้อยจะเป็นสุดเจตลูกแม่เจี๊ยบกับสิงห์หนุ่ม สิงห์หมอสัน
เยอะ
กักหกห้าพอผู้กองทรัพย์กับเกียรติเพชรสอสมใจนะครับไปจนตัวพร้อมนะครับ
เยอะ
นักมวยผมจะอ่านทีละสามคู่นะครับทีละสามคู่คู่ไหนผมอ่านให้เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ สุขสันต์น้อยสอสุขสันต์ม้าเหล็กเกียรติบุรีรัมย์ สุเจตลูกแม่เจี๊ยบกับสิงห์หนุ่มสิทธิ์หมอสันนะครับซึ่งเป็นมวยเสริม
แม่ ดักแดง เลือดกำเดา เลือดแตก
กักหกห้าพอเพื่อคงทรัพย์กับเกียรติเพชรสอสมใจนะครับตัวพร้อมนะครับสามคู่
เลือดแตกแล้ววิ วิเลือดออกหลายกำเดาแตก
ครับขอขอบพระคุณผู้ที่
พ่อ
ให้การสนับสนุนในศึกครั้งนี้นะครับ
พ่อเลือดกำเดาแตกเลย เนี่ย
ถ้าไม่มีผู้ให้การสนับสนุนก็เกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ต่อไปเป็นยกที่สี่
อยากกินน้ำหลายหลาย
ระหว่างชำนาญศึกว .ทวีชัยกับพรมงคล
พอแล้วกาย
พิทักษ์กิจเมืองแคน
ฮะ
เสียงระฆังดังขึ้น
มาถือ
พี่เลี้ยงลงจากเวที
กายเอ้ยกายไปนะ อีพิมพ์อีพิมพ์ กันพาถือแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เลี้ยงลงจากเวทีเลยกรรมการบอกยกที่สี่ ปรับมือชก พรมงคลพรมงคลขยับ
เอาไว้
พรมงคล
เอาเลยกาย
พรมงคล ต่อยขวา
กายเอาเลย
ชนะศึกว่าไง พรมงคลขยับเข้า
กายเอาเลยเอาเลย
พรมงคล พรมงคลขยับเข้ามา
กาย
ซ้ายดักข้าม ที่ ต่อไปครับ ต่อยขวา เข้ากลางเวที พรมงคลเตะซ้ายวุ้นไป
กายกายเอาเลย
ชนะศึกก็ถอย พรมงคล
กายเอาเลย
ฟ้ามงคลเตะซ้ายซ้ายจัดจ้านนะครับฟ้ามงคล ชนะศึกต่อยหมัดต่อยซ้ายขวา เอาพี่เลี้ยงมุมแดงครับพี่เลี้ยงมุมแดงขอความกรุณา พี่เลี้ยงทางมุมแดงขอความกรุณาครับ เอาละคนขยับเข้าหา ชนะศึก เตะซ้าย ชนะศึก ครับขอความกรุณาครับพี่เลี้ยงทางมุมแดงนะครับพี่เลี้ยงทางมุมแดงขอความกรุณาด้วยครับถ้ามวยชก ถ้ามวยชกนะครับขอความกรุณาท่านด้วย ห้ามขึ้นทางเวทีนะครับพี่เลี้ยงทางมุมแดงนะครับขอความกรุณาด้วยนะครับพี่เลี้ยงทางมุมแดง
ครับคู่ต่อไปสุขสันต์น้อยสอสุขสันต์กับม้าเหล็กเกียรติบุรีรัมย์ ม้าเหล็กเมียเดิมพันมาแล้วห้าพันห้าร้อยบาทสุขสันต์น้อยรวบรวมเดิมพันเลยครับมาวางเลยครับ จบจากคู่สุขสันต์น้อยจะเป็นสิทธิ์เชิญลูกแม่เจี๊ยบกับสิงห์หนึ่ง สิทธิ์หมอสัน กักหกห้าพอเทพปกครองทรัพย์กับหยดเพชรสอสมใจ ต่อไปผมจะให้มวยขึ้นชกตามรายการเลยนะครับไม่ไม่ไม่ต้องมา เพิ่มเติม
โอ้ยน่า
ครับ
ไก
คู่สุขสันต์น้อยจะได้พร้อมนะครับหลังจากคู่นี้จบแล้วขึ้นเวทีเลยครับ
ต่อไปเป็นยกสุดท้ายครับของมวย
ดังเกินดังเกิน
ต่อไปยกสุดท้ายนะครับวันนี้วิกแตกครับวิกบ้านคุณเปงแตกครับ
แตกเลย
ยิ่งกว่าราชดำเนินครับลุมพินี
แตกเลย
ยกที่ห้า
แตกเลย ดำแตก แตกเลย
ระหว่างชำนาญศึก
เฮ็ดตัวแห้งไหล
กับพรมงคล
แตกเลย
กรรมการโบกมือชกเดี๋ยวทำการขึ้น พรมงคลสืบเท้าหาพรมงคลสืบเท้าหา พรมงคลสืบเท้าหาพี่เลี้ยงเท้าแรงโบกมือ โบกมือว่าไงฝ่ายแดงเข้า ชำนาญศึกว่าไงชำนาญศึกพรมงคลว่าไงพรมงคลพรมงคลตีซ้าย ชำนาญศึกเตะขวาวุ้ไป พรมงคลสืบเท้าหาพรมงคลสืบเท้าหา ชำนาญศึก ใส่เกียร์ถอยอย่างเดียว ชำนาญศึกเกียร์ถอยอย่างเดียวพรมงคลเกียร์หน้าอย่างเดียว พรมงคลเกียร์หน้าเดินหน้าอย่างเดียวพรมงคลวิ่งหนี เลี้ยงตาดูพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงใส่เข้าไปเดินหน้าเข้าอย่างเดียว พรมงคลมองพี่เลี้ยง ชำนาญศึกว่าไง พี่เลี้ยงสองฝั่งโบกมือ กรรมการเตือนทั้งคู่นะครับกรรมการทั้งคู่ เขาสั่งมาตีกันไม่ชกกันไม่ใช่ว่าตบมือคน เอาว่าไงพอคนพอคนสืบเท้าหาพอคนสืบเท้าหา ชำนาญศึก
ในเอิง
พอคน
ในเบิ่งหน้าจอ
พอคนเลี้ยง สิบห้าไว้
ในหน้า
ต่างคนต่างมั่นใจ ชำนาญศึกเกียร์ถอยอย่างเดียว มวยคู่นี้ มวยคู่นี้การจะให้รางวัลดูเดือดนะครับแต่ปลายยกไม่เล่นแหละให้คนดู เขาไม่ชอบอะไรนะ ครับ ขอเชิญ อ่า การสายเลยครับ